สวัสดีครับพี่แดงครับผม
สวัสดีครับ
วันนี้เคนขอแอบมาสั่งอาหารให้อาจารย์หน่อยครับพอดีเลือกจากในเมนูแล้วมันเยอะมากๆเลยจะมาถามว่า signature ของที่นี่เนี่ยมีอะไรบ้างครับ
อย่างแรกนะครับ appetizer ที่แขก request มันมากๆก็จะเป็น สเต๊ะครับผม
อ่า
ครับผมจะเป็นสเต๊ะรวมครับเป็นมี beef มี pork แล้วก็มี chicken ครับ
อ่าเป็น appetizer เอามาเป็นของกินเล่นก่อนใช่ไหมครับ
ครับผมเรียกน้ำย่อยครับ
อ่าแล้วต่อมาถ้าเป็น main course นะครับผม
เราจะเสิร์ฟเบาๆก่อนจากสลัดนะครับ
อ๋อครับ
เราจะเสิร์ฟจากสลัดก่อนละกันครับสลัดของเราที่นี่ขึ้นชื่อก็จะเป็นซีซ่าสลัด
อ๋อซีซ่าสลัด
ไก่ครับผม ทีนี้ก็มีการ cooking แบบ น้ำซอสทั่วไปแต่ว่าเรามีการ adapt ขึ้นมาใหม่นิดหน่อยเป็นสไตล์ของทางโรงแรมของเรานะครับ
อ๋อครับ ครับส่วนใหญ่อาหารของที่นี่เนี่ยจะเป็นอาหารสไตล์ไหนครับผมเป็นอาหารไทยฟิวชั่นหรือว่าอะไรยังไงครับ
ใช่ครับ ที่นี่เราเน้นเป็นสไตล์ไทยฟิวชั่นครับผม
อ่าครับ
ผสมผสานในรสชาติดั้งเดิมแล้วมา
นะ
adapt กับ วัตถุดิบของพื้นที่
อ่าครับ
ของทางภาคเหนือแห่งนี้ครับผมก็จะได้มาในรูปแบบรสชาติที่
ถูกปากคนใช่ไหมครับ
ถูกปากของคน ที่ชอบอาหารเหนือมากยิ่งขึ้นทางนี้ครับผม
อ่า อืมแล้วอย่างขนมหวานนะครับผม
ขนมหวาน
อ่าฮะ
ที่นี่เป็น signature เป็น mango sticky rice ครับคือข้าวเหนียวมะม่วงอะครับผมทางนี้เราจะทำข้าวเหนียวทำ
ข้าวเหนียวมะม่วง
มูลข้าวเหนียวขึ้นมาเองครับผมโดยการ
ครับ อ๋อ
ทำจากสีธรรมชาติ
อ่าโอเค
ครับผม
ยังไงเดี๋ยวพี่แดงลองจัดให้ผมสักชุดหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวจะให้อาจารย์ลองชิมแล้วก็ลองถ่ายภาพดูนะครับ
อ๋อได้ครับผม
โอเคครับ อาจารย์ครับเป็นไงบ้างครับอาหารที่ผมเลือกมาให้อาจารย์
อร่อยหมดทุกอย่างเลยครับเคนครับ
เหรอครับชอบอันไหนเป็นพิเศษไหมครับ
คือผมจะชอบขาแกะตัวนี้ครับ
อันนี้ครับ
คือใช่ครับคือมันดูน่ากินมากเลยครับเคนคืออาหารที่นี่นอกจากจะอร่อยแล้วนะครับเคนเขายังจัดจานสวยด้วยครับ
อ๋อ
แบบน่าถ่ายรูปมากๆเลยครับ
อืม คือแต่ละอันที่ผมเลือกมาให้อาจารย์เนี่ยคือทีเด็ดของที่นี่ครับ
อ๋อคือ signature ของที่นี่เลยใช่ไหม
ใช่เพราะว่าผมไปถามถึงครัวเลยครับว่า
อืม
เชฟเขาบอกว่าสามสี่อย่างนี้คือแบบว่าเป็น signature ของที่นี่นะครับ
โอ้ดีครับเคน
เพราะฉะนั้นอร่อยแน่นอนครับ
ครับอืม
แล้วอย่างห้องนี้เนี่ยอาจารย์ได้เข้ามานั่งแล้วดูมุมดูอะไรยังครับผม
คือจริงแล้วผมก็เล็งๆไว้ครับเคนว่าผมกะว่าผมจะถ่ายห้องอาหารที่นี่ช่วงแสง twilight ครับ
อ่าครับผม
เพราะว่าแสงในห้องนี้เนี่ยมันรับแสงจากภายนอก เพราะฉะนั้นถ้าได้แสง
อ๋อครับ
twilight นะครับมันจะออกเป็นสีน้ำเงินนะครับภาพจะออกมาแบบดูสวยมากครับเคน
อ๋อเหรอครับผมอาจารย์เอาหมูสะเต๊ะไหมครับอันนั้นก็เชฟเขา recommend มาเหมือนกัน
recommend เหมือนกันเนี้ยผมขอสักชิ้นดีกว่าครับเคน
เดี๋ยวผมหยิบให้ครับ อึ๊บ
อ่า
นะครับ
ขอบคุณครับ
I make another movie, same one as the year before. I'll take a tired idea and put it in the hands of Hollywood. I need to talk to someone. I've been living someone else's life. I don't get no mail at my house anymore. My manager's my bride. I'm leaving on a jet plane.